สวัสดีค่ะ มาพบกับการเจาะลึกครั้งที่ 7 นะคะ กับการดูดวงของอาจารย์ ปุ๋มการันตีนะคะ วันนี้เราจะมาเชิญพบกับน้องฟิล์มนะคะ ที่มาดูดวงกับอาจารย์ ปุ๋มการันตี วันนี้พี่ตั้นอยากจะถามว่าวันนี้รู้จักกับอาจารย์
ครับ
ปุ๋มได้ยังไงเอ่ยที่มาดูดวงกับอาจารย์ ปุ๋ม
เผอิญผมมาทำบุญที่วัดเนี่ยครับ แล้วเผอิญพ่อแม่มาทำผม แฟนผมมาทำผม แล้วแฟนผมโทรตามมาบอก มีหมอดูแม่น ผมก็ทีแรกผมไม่เชื่อหรอก แล้วเผอิญเข้ามาลองดูเอง อาจารย์ก็ทักนู่นทักนี่
ค่ะ
แต่คือเผอิญวันนั้นไม่ได้ดูนะครับ
อ๋อค่ะ
เพิ่งมาดูเองตอนรอบหลังเนี่ย
อืม แล้ว ดูดวงกับอาจารย์ ปุ๋มแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือสิ่งบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ เรารู้แค่คนเดียวอย่างเงี้ย อาจารย์สามารถรับรู้ได้
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อ ครับผม
ค่ะ แล้วอาจารย์พูดตรงกับชีวิตเราบ้างไหมคะ
คือ ที่อาจารย์พูดตรงทุกอย่างครับ และ อาจารย์ยังบอกวิธีให้เราแก้ไข
อ๋อค่ะ
ในชีวิตของเราอีก
มากเลยนะคะ
ครับผม
สุดท้ายสุดนี้ขอน้องฟิล์มพูดอะไรกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะ
ครับ ถ้าพี่น้องคนไหนอยากรู้ดวงเอง หรืออยากมีปัญหาอะไรให้อาจารย์ช่วยก็ลองมาดูได้นะครับ
สุดท้ายนี้ขอให้น้องฟิล์มช่วยทำเครื่องหมายกับอาจารย์นิดนึงนะคะ
ได้ครับผม
อาจารย์ ปุ๋มการันตีนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะมาดูดวงโหราศาสตร์กับอาจารย์ ปุ๋มนะคะ แบบน้องฟิล์มแบบนี้นะคะ ก็ติดตามได้ที่ ร้านเนรมิตนะคะ ตรงข้ามวัดแก้วแจ่มฟ้าค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ 0891236728 นะคะ แล้วก็ 022364204 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ 0849281715 นะคะ แล้วก็ตามได้ที่โซเชียลต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ